นี่คุณยายกำลังทำเขาเรียกว่ามัดตอกนะคะ หมายถึงว่า
เออ อันนี้
เวลาที่มีงาน เวลามีงานน่ะเขาก็จะเอาอันเนี้ยไปมัด มัดกับข้าวต้ม
เออ แบบว่าเขาเฮ็ดบุญหาแม่หาพ่อจังซี้
ข้าว อ๋อ
เขาเจ้าก็มาเอาคันแต่เฮาบ่ไปเขาเจ้าก็มาคันแต่เฮาไปเฮาก็ถือไปพร้อม ไปห่อข้าวต้มนั่นน่ะไม่มัดข้าวต้มนั่นน่ะ
อ๋อไปมัดข้าวต้มอ๋อ
จ้าจ้าจ้า
อันนี้ก็ทำไว้ว่าแบบบ้านไหนมีงาน ก็คือโอเค
จ้า
ทุกคน
พักคุณแล้ว
คุณยายเก้าสิบ กว่าเก้าสิบแล้ว ปีนี้คือเก้าสิบพอดีเหรอคะคุณยาย
จ้า
เก้าสิบพอดีเลยแล้วแข็งแรงมากเลยเนี่ยเห็นไหมทำได้ทุกอย่างเลย
เฮ็ดแล้ว
นี่หนูนาทำทรงผมให้ใหม่
เลิก
barber หนูนา barber
พักคือดอก
สวยมากเลยมัดจุก มัดจุกแบบทรงสูงอ่ะทุกคน
เย
สาวสมัยใหม่แล้วก็มีแปะ
้
แปะอันนี้ข้างหน้า สวยน่ารัก
อุ้ย
ที่สุด
เนาะ
เนอะเนอะเนอะ
เนาะคักเนาะตอนเนาะ
เนอะ เนอะอะเนอะเนอะ โอเค ทุกคนปิดคลิปก่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อสร้อยให้คุณยายก่อน เอามาห้อยพระ เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาหาคุณยายอีกตอนเย็นๆนะโอ้มีดยายคมมากเลยอย่าอยู่ใกล้ไม่ค่อยดี คมมากเลยอะ โอเค ปิดคลิปกัน